สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนค่ำๆคือเก่านะคะคุณผู้ชมมื้อนี้นะคะ แม่หมูก็ได้อยู่ที่บ้านเจลอตเตอรี่นะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามแนวทางตัวเลขปู่เสรีนะคะ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะตาวินมาตาไซค่ะท่านผู้ชม
อ่าวิ่ง
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับไปซื้ออาหารให้ลูกชายครับ
โอ้ตาวินไปซื้ออาหารให้ลูกชายนะคะผู้ชม <laughs> เอาค่ะผู้ชมมาฟังน้ำกันงวดนี้ได้มาตัวใดนะคะ ผู้เพิ่นไปเอาก็มาแล้วนะคะผู้ชมเพิ่นนั่งอยู่นี่ค่ะ มาฟังน้ำกันงวดที่ผ่านมานะคะ เพิ่นให้มาสองแปดนะคะ มาสี่สองนะคะ หรือว่าท่านใดที่มีโตมักโตชอบเนาะค่ะลองเอามาจับใส่ปู่เสรีเบิ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่ามาทีละโตเนาะค่ะ ผู้เพิ่นไปเอามาก็นั่งอยู่นี่แหละค่ะ ได้มาแล้วบ่พี่งวดนี่
อืมถามตาวินถามตาวินให้ตาวินแล้ว
โอ้ให้ตาวินแล้วแม่นบ่
ตาวินแล้ว
ปู่เพิ่นว่าจังใดบ่
เพิ่นก็บ่ว่างเลยแล้วเพิ่นก็ว่า มีแต่รวย
อืมงวดนี้มีแต่รวย โอ้ท่านผู้ชมเพิ่นว่างวดนี้มีแต่รวยว่าซั่นเพิ่นบอกซ้ำนี่บ่พี่
เท่านั้นแล้วถามตาวินโลด
อืมตามตาวินโลดว่าซั่นเพิ่นว่า เอาคุณผู้ชม ก่อนที่จะมาฟังตัวเลขนำกัน แม่หมูจะพาไปหาเจลอตเตอรี่มื้อนี้มีเมนูอีหยังนะคะ สวัสดีค่ะตาวิน
สวัสดีครับ
โอ้ค่ะ
<coughs> ครับ
ตาวินมาแต่ไปตลาด
ครับไปซื้อไก่ให้ลูกชาย
ไปซื้อไก่ให้ลูกไส้
ครับ
อืมเพิ่นได้มาแล้วแม่นบ่ตาวิน
เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ เอาท่านผู้ชม จังฟังนำกัน แม่หมูจะพาไปเบิงเมนูก่อนเนาะตาวินเนาะ
ครับ
ค่ะ เจลอตเตอรี่เพิ่นได้อีหยังกินงวดมื้อนี้สวัสดีค่ะ เจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มื้อนี้มีเมนูอีหยังมื้อนี้
มื้อนี้บ่
แม่นจ้ะ
หมอใหญ่ขึ้นหมอน้อยแม่หมูโอ๊ยฝาบ่ลงตัว
เอาแม่นหยังหาหยังฝาบ่ลงตัวบัดนี้
เจ๊ฝาเออนี่ดิ
เฮ็ดหยังกินมื้อนี้
แกงเห็ดเผาะใส่น้ำอ้อเจาะ
โอ้แกงเห็ดเผาะใส่น้ำมะเจาะแล้วมันอิหยังน่ะ
ว่าสิซุปหน่อไม้แต่ว่าหน่อไม้ก็เคี่ยนล่ะดิแม่หมู
จ้ะ
น่ากินจ้ะแต่ว่ามื้อนี้บ่เฮ็ดหน่อไม้ซุปหน่อไม้แกงเห็ดเผาะแม่แม่หมูนั่นเด็เตรียมเครื่องให้มันอบก่อน
จ้ะ โอ้แกง
ก็มีเห็ดเผาะบักอื้อเห็ดขอน เฮ็ดเพาะแม่แม่หมู
แกงเห็ดรวมมิตรบ่
ว่าที่ทอดใส่กรอก
ค่ะ เอาค่ะผู้ชม เห็นบ่าวเฒ่ามาแล้ว ไปฟังน้ำกันค่ะ
เดี๋ยวใส่หลอบ่ใส่หลอเขียวเนาะ
จ้า
เมื่อเช้าไปหาหมอเป็นยังไง
หาหมอ
บ่าวเฒ่ามาแล้วค่ะผู้ชม
ก็ ก็ยังชั่วแล้วครับ
ก็ยังชั่ว
เสียงก็ยังชั่ว
เป็นอะไรถึงไปหาหมอ
ก็หมอนัด
หมอนัด
หมอนัด
ที่จริงตาวินจะไปพร้อมบ่าวเท่าตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วนะ
ครับ ใช่
ตาวินบอกว่าเหมือนเป็นหวัดอยู่เลยไม่ได้ไป
เป็นหวัดเลยไม่ได้ไป
น้ำตาลเท่าไหร่ตาวินไปวันนี้
น้ำตาลร้อยสี่สิบห้า
โอ้ ตาวินควบคุมน้ำตาลได้ดีนะท่านผู้ชม
เออ
บ่าวเท่าร้อยแปดสิบเก้า
<laughs> มันก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่
เออ เออ
ครับ
ตาวินไปมาวันนี้
ครับ
อ่ะ ปู่เสรีเป็นไงตาวินได้มาเยี่ยง
ได้มาแล้วครับ
ได้มาแล้วคนที่ไปมานั่งอยู่ข้างหลังนี้
<coughs> ครับ นั่งอยู่ข้างหลัง ครับ
สองตัวนี้มาตัวนะตาวินนะ
หน้าครับ
อ่ามาทุกงวดนะ
มาทุกงวดอย่างละตัว
แต่ก็ไม่แน่นะงวดนี้อาจมาตามหลังก็ได้นะสองแปดเนี่ย
ครับ โอ้โหนะครับ
อืม งวดที่แล้วให้สองแปด
สองแปด
มามามาสี่สอง
อ่า
อ่าสองตัวมาตัว
เข้า เข้าตัวหนึ่ง
เข้าตัวหนึ่ง <laughs> มาตัวเดียวเออ
ครับ
งวดนี้ ปู่บอกตัวไหนมา
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
ตัวเดียว
สองหนึ่งตัวเดียว
อืมสองหนึ่ง
ตัวเดียว
อืม
อู้ผู้เพิ่นแผ่เอามาเพิ่นคือมั่นใจคักแท้ตาวิน
เออ
เออเขาบอกรวยอย่าง
ค่ะ เพิ่นคือว่ามีแต่ว่ารวยรวยอย่างเดียวว่าซั่น
ปู่ก็ย้ำว่ารวยพี่น้อง
รวย
อืม
<laughs> แต่ว่าจับ
สิรวยแท้บ่งวดนี้ตาวิน
ก็ตะวินก็ว่า อาจจะรวยแท้อาจจะเข้าสองตัว
เห็นเห็นเพิ่นเอาลอตเตอรี่ไปแล้วที่พี่น้อง
ค่ะ
เออเอาแล้ว
ลอตเตอรี่เจ๊แกหยิบไปแล้วนะครับ
ครับ
เพิ่
เออ
คนที่ไปหาปู
นปั่นกันแล้ว <laughs> อืม
เออ เพิ่นเอาสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองไว้แล้วสลากกินแบ่งเพิ่นเอาลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ครับ
ของเจ๊เห็นเรืออยู่สามสี่ใบอืม
อาจจะเข้างวดนี้เนาะ
ได้มาสองหนึ่ง
สองหนึ่งตัวเดียว
พี่น้องนะครับผู้ใดบ่มักก็หา ตัวติดตัวเด่นมาใส่
ครับ
นะครับเนาะเออ
แต่ถ้าเข้าวันทีละตัวแน่นอน
มา
ค่ะ
คือมาตัวอยู่แล้วสองตัว
แต่ก็ใกล้เคียงกัน
อืม อืม
ครับ
งวดที่แล้วกะ สองแปดนะครับพี่น้องมาแต่สอง
ครับมันจะสอง
แต่มาแต่สี่สอง
ครับ
จับคู่ไม่เข้าเข้าตั้งแต่โน้นงวดหนึ่งห้าเนาะ
ครับงวดหนึ่งห้าเนี่ยเข้า
อ่า แต่สองตัวมาตัวทุกงวดนะท่านผู้ชม
ครับ
อืม
เข้าทุกงวดทีละตัว
เข้าทุกงวด
แต่มันก็ออกใกล้เคียงกัน
ออกใกล้เคียง
ครับใกล้เคียง
ก็ถือว่าเป็นเลขเด่นนะ
ครับ
อ่าสองตัวยังไงมาตัวพี่น้องสองกับหนึ่ง
มาตัว ครับ
ปู่ย้ำมาเลยว่าสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
งวดนี้รวย
งวดนี้รวย
นะครับผู้เพิ่นไปมากเพิ่นก็ว่าปู่ว่ารวยกัน
เออรวย
เลขคู่เดียวตัวเดียวท่านผู้ชมนะครับผมอืม
ครับ
เอานะครับตาวินก็ย้ำปู่ให้มาสองหนึ่ง
อืมตาวินก็เอาแล้ว เรียบร้อยแล้ว
ลอตเตอรี่นะ
ทั้งลอตเตอรี่ทั้ง
เอาไปแล้ว
เอาเรียบร้อย
เอาไว้แล้ว
เอาเรียบร้อย
<laughs> เอาเดี๋ยวเบาเท่าจะจะเขียนให้ท่านผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวพาไปดูเจลอตเตอรี่
ตาวิน
ครับ
ฝันดีบ่ตาวินงวดนี่
นะครับ พาไปดูเจลอตเตอรี่
ก็ตะวินฝันมันก็
ได้เมนูอะไรวันนี้บุกครัว
ก็ฝันว่าหมากัด สู้กับหมาหมากัดมือ
ช่วงนี้คือไปเฮ็ดครัว
หืม
หมาสองตัวลุมตะวินตัวเดียวคนเดียว <laughs> เอาจริงๆหมาสองตัวลุมกัดตะวิน
<laughs>
คนเดียว
โอ้ที่หนูที่หนูขำนะเพราะว่า
เออ
ตาวินนะว่า <laughs> สองตัวกัดตัวเดียว
สองตัวกัดตัวเดียว <laughs> เออ
โอ้
เอาจริงๆลุมกัดตะวินไม่ได้กัดที่อื่นนะกัดที่แขน
อืม อืม
ตะวินก็สู้กับมันกับแขน
แล้วชนะมันไหม
ก็ชนะอยู่
ค่ะ
เออ
ตาวินคือฝันว่าหมากัดแขนกันซะเนาะค่ะผู้ชม
เออเนี่ย
<laughs>
อาจจะสอง
เออสองหนึ่งบ่
หมาก็สองตัว คนก็หนึ่งกัดก็แขน
เนาะอาจจะเข่าเนาะ
อาจจะเข้า
อืมเลขอาจจะเข่าแล้ว
ครับอาจจะเข้าสองหนึ่ง
ค่ะ โอ้ตาวินฝันว่าสุนัขกัดแขนนะคะ
ครับสู้กับสุนัข
สองตัว
สองตัว
สู้กัน
สู้กันเลยแหละ
แต่ว่าตาวินชนะ
ชนะ
ก็เลยเปรียบใส่สุนัขเป็นสอง
เออ
ตาวินเป็นหนึ่ง
เออ แขน
ค่ะท่านผู้ชม
<laughs>
เผื่อมักเผื่อชอบน้ำตาวินนะคะ
เออ
หรือว่าบ่มักก็ลอง หาตัวที่มักนะคะมาจับใส่หนึ่งกับสองลองเบิ่งนะคะคุณผู้ชมเพื่อได้โชคนำตาวินนะคะ
ครับ ครับ
เอาคุณผู้ชม จังรอ อีกบ่าวเฒ่าเพิ่นจะเขียนให้จังมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะ
ครับ
นะครับ ปู่เสรีนะท่านผู้ชมเด้อนะครับตัวเดียวเม็ดเดียว
ไปเลยบอก
นะครับผม
จะไปเลยมั้ย จะรีบไป
นะครับมาเทละโตพี่น้อง นะครับงวดจับคู่เขากับเขาเด้งวดปูให้มาท่านผู้ชม แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้มา สองหนึ่ง นะครับบอกบอกเพิ่นถามปูว่าสามโตมีบอกเพิ่นถามอยู่สั่น เออแต่ว่าปูว่าเอาสองโตให้ถูก นะครับปูว่างวดนี้รวย อ่ะปู่เสรีท่านผู้ชม เอา นะครับแคปหน้าจอพี่น้องเดี๋ยวจะรอกินข้าวน้ำกัน นะครับเจเพิ่นกำลัง อ่า แกงนะครับแกงเห็ดร่วมพี่น้องเห็ดเพาะนะครับผมเห็ดเพาะเห็ดขอนขาวนะครับเห็ดเข็ม แคปหน้าจอพี่น้องปู่เสรี เอฟ ซี ถามกันไม่เยอะนะครับผม
เอาค่ะผู้ชม แกงเห็ดเผาะเห็ดรวมเนาะค่ะ
ค่ะ
คนน่ะโอ้เป็นตาแซ่บเนาะเจเนาะ
นะแม่หมูยั่วๆรวมสารพัด
เปิด รวมสารพัดเห็ด
เดี๋ยวเพราะว่าเจ๊ต้มโดนหน่อยเพราะว่าเห็ดพอง่ายแม่หมู
โอ้เห็ดเผาะนี่ต้องต้มโดนๆบ่เจ
ไม่เราต้องงันนานกว่าแกงปกติขวดเห็ดน่ะนะ
อืม
บัดนี้เจ๊ถ้าเราใส่นี่ที่มันบ่เข้มหรอกเพราะว่าเจ๊สิใส่ไอ้ข้าวเบียร์อีก
จ้ะ ใส่ข้าวเบียร์อีก
ข้าวเบียร์แล้วก็อันนี่ดิ
อืมผักอีก
นี่ดิ
ผักอีกนะคะ
เมียน เพราะว่าบ่ได้แกงใส่น้ำหลายแม่หมู
เอาค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเกก็ทำเสร็จแล้วนะคะ มากินข้าวแรกน้ำกันมื้อนี้
มาเด้อค่ะมาเด้อ
แกงเห็ดเผาะเห็ดรวมนะคะ
นี่เด็กเก้ก็สิเก้บดข้าวเบียร์ไว้ละ
มีหลาย ใส่ข้าวเบียร์พร้อม
ใช่ค่ะ
โทษนะโอ้แต่แซ่บเนาะเจเนาะ
ค่ะบ่แซ่บแต่ว่าแซ่บให้เก้รส
แซ่บแซ่บค่ะเจ แล้วก็ไส้กรอกบ่ค่ะ ใส่กรอกได้มาจากไสนี่
แม่น เพิ่นสั่งมาแหมค่ะ
อืม
บ่าวเฒ่าเพิ่น
สั่งมา
เจ๊ก็บ่รู้ว่าเพิ่นไปสั่งมาจากไส
มีทอดใส่กรอกพร้อมนะคะคุณผู้ชม เอาค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูกะ
คุณน่ะแม่หมูอ้วรั่วอยู่คุณน่ะ
ต้องขอตัวก่อนเนาะค่ะคุณผู้ชม
อ่า
คือจะจะบ่ได้รอเจดอกค่ะ
บ่เดี๋ยวเจ๊สิทอดทอดหมูล่ะแม่หมูเบิ่งแหน่พุ่นโอ้ยให้
ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแหน่
เอาพูดนะอู้จะแซ่บมากินข้าวแลงนำกัน พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ